หนึ่งคือบันทึกจัดหมวดหมู่และ process สุดท้าย พอจัดเสร็จแล้วสรุปผล ส่งให้ใครไหม รายงานข้อมูลเนี้ยเพื่อเป็นข้อมูลเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น จริงๆคุณจัดจดรายรับรายจ่ายเนี่ยควรให้ใครดู ฮะ ให้ใครดู ฮะ พ่อแม่ถูกต้องคุณควรจะให้พ่อแม่ดู ได้ไหม อ่ะดูแล้วท่านอาจจะแบบพิจารณาว่าเออให้ลูกน้อยไปไหม ใช่ไหมเออลูกเอาไปจ่ายในหมวดของอุปกรณ์การเรียนเยอะเลย นะควรจะให้เพิ่มหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้น process นี้คือเรียกกระบวนการทางบัญชีเนาะเริ่มตั้งแต่บันทึก จัดหมวดหมู่เสร็จแล้วสรุปผลเอารายงานผลเนี่ยเอาไปให้ประโยชน์แก่ผู้ใช้ซึ่งนอกเหนือจากพ่อแม่แล้วตัวเราเองก็จำเป็นต้องใช้ บอกเลยนะคะว่าโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ปีสามปีสี่อีกปีสองปีเนี่ยคุณจะต้องดูแลชีวิตตัวเองแล้วจริงป่ะ แล้วตลาดแรงงานเดี๋ยวนี้นะทำใจไว้เลยนะคะว่า กูว่าตกงานเป็นครึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่สตาร์ทการบริหารการเงินในชีวิตตัวเองนะ คุณก็ เหนื่อยกว่าคนอื่นแล้วกันก็ดูง่ายๆนะคะจากปกติเนี่ยบริษัทที่มางานคือปกติที่คณะครูเป็นรองคณบดีดูแลกิจการนักศึกษาของคณะเนี่ยงั้นครูก็จะมีหน้าที่เชิญบริษัทต่างๆเนี่ยเวลานัดพบแรงงานก็คือเชิญเขาเข้ามาเปิดบูธที่คณะ นะคะเพื่อรับสมัครปกติเนี่ยทุกปีเนี่ยร้อยกว่าบริษัทนะตอบรับปีที่ผ่านมาเหลือสามสิบกว่า นะที่มารับสมัครงานงั้นรุ่นเราเนี่ยทำใจไว้เลยนะคะงั้นใครที่ยังไม่กระตือรือร้นใช้ชีวิตไปวันๆนะ แค่บริหารทางการเงินส่วนตัวเนี่ยเรายังไม่บริหารเลย นะก็ ครูถึงบอกว่าอีกปีสองปีเนี่ยคุณก็ ต้องช่วยตัวเองแล้วนะคะเพราะฉะนั้นสตาร์ทได้แล้วนะจดมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะแล้วก็ดูซิว่าคุณใช้จ่ายอย่างไรบ้างในสัดส่วนอะไรบ้างนี่คือสตาร์ทง่ายๆเลยคือการใส่ใจข้อมูลทางการเงินส่วนบุคคลนะคะอ่ะหลังจากนั้นพอคุณได้งบการเงินเสร็จ อ่ะเพราะฉะนั้นเขาถามว่าผลงานของบัญชีเออพูดข้ามไปผลงานของบัญชีหรือ output ของบัญชีคืองบการเงินที่จะถามในข้อสอบทุกครั้ง คุณทำบัญชีไปเพื่ออะไร ก็ต้องถามพวกที่เรียนบัญชี ที่คณะเด็กบริหารนี่จะเลือกบัญชีส่วนใหญ่ไหม ส่วนใหญ่ไหมอ้าวใครเลือกบัญชียกมือ นะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าคนที่เรียนบัญชีเนี่ยมี character แบบไหนนะ เพราะฉะนั้นทำบัญชีไปเพื่ออะไรนะคะจริงๆเราเป็นคนทำนะไม่ใช้แรงงานนะ สุดท้ายแล้วคนอ่านงบการเงินก็จะเป็นผู้บริหารนะคะที่อ่านตัวงบการเงินแล้วใช้ตัดสินใจ นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือ process ทั้งหมด งั้นลองมาดูว่าใครบ้างเป็นคนใช้งบการเงินงบการเงินคืออะไรอ่ะ ก็คือบทสรุปนั่นแหละใช่ไหมจากการบันทึกออกมานะคะบันทึกรายการทางบัญชีคราวนี้มาดูกลุ่มผู้ใช้งบการเงินบ้างนะคะกลุ่มแรกผู้ที่ใช้งบการเงินคือผู้บริหาร รู้จักคำว่าผู้บริหารใช่ไหม รู้จักไหม ผู้บริหารกับเจ้าของเหมือนกันไหม ไม่เหมือนผู้บริหารอาจจะเป็นเจ้าของก็ได้หรืออาจไม่เป็นเจ้าของก็ได้จริงไหมเจ้าของอาจเป็นผู้บริหารหรือไม่เป็นก็ได้เจ้าของอาจจะไม่อยากบริหารก็จ้างคนมาบริหาร นะคะเพราะฉะนั้นคนเป็นผู้บริหาร อ่านข้อมูลงบการเงินเพื่อตัดสินใจในการบริหารกิจการเพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่จับต้องได้เอาอย่างนี้ คุณไปดมดมดูได้ไหมว่าเฮ้ยธุรกิจนี้ดีไหม มันตอบไม่ได้จริงป่ะคะงั้นสิ่งที่จับต้องได้เป็นเอาท์พุตอย่างเดียวเท่านั้นที่จะบอกว่าเฮ้ยองค์กรนี้กำไรเป็นเท่าไหร่องค์กรนี้ขาดทุนเท่าไหร่มีกระแสเงินสดเท่าไหร่สิ่งเดียวที่ตอบได้ก็คืองบการเงินนะคะอันนี้คือกลุ่มแรกที่ใช้กลุ่มที่สองที่ใช้งบการเงินคือเจ้าของ เจ้าของกับผู้บริหารใช้คนละมุมมองเนาะผู้บริหารใช้ในการบริหารกิจการในขณะที่เจ้าของไม่ได้สนใจอะไรหรอกเพราะเจ้าของไม่ต้องบริหารเองนี่จริงไหมในกรณีนี้เจ้าของอยากจะดูผลตอบแทนอย่างเดียวอะจริงป่ะ สรุปมาสิว่าปีนึงเนี่ยปั๊มน้ำมันเราเนี่ยมีผลตอบแทนเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์กี่สิบล้านอันนี้คือสิ่งหรือเซนส์ของเจ้าของที่ดูงบการเงิน นะคะ อันที่สามกลุ่มที่สามที่ดูงบการเงินคือเจ้าหนี้คำว่าเจ้าหนี้แปลว่าอะไร ใครเป็นหนี้ใครเอางี้ เราเป็นหนี้เขาหรือเขาเป็นหนี้เรา ถึงเรียกว่าเจ้าหนี้อะฮะ เราเป็นหนี้เขานะคะอ้าวสมมติในที่นี้ครูสมมุติว่าเป็นธนาคารแล้วกัน นะอ่ะธนาคารคือเราเป็นหนี้เขา ธนาคารอยากดูงบการเงินของธุรกิจเราเพื่ออะไรอะ สมมติครูไปขอกู้หนึ่งร้อยล้าน ทำยังไงถึงจะดูว่ากิจการนี้มันจะใช้เงินหนึ่งร้อยล้านให้แบงค์ได้ไหม ก็สิ่งเดียวที่ดูได้ก็คืองบการเงิน ใช่ไหม เพราะงบการเงินมันสะท้อนทั้งหมด ของกิจการคุณจะไปดูอะไรอ่ะนอกจากงบการเงินอ่ะจริงไหม นะคะเพราะอะไรคุณจะดูยอดขายคุณดูที่ไหนคุณก็ต้องดูที่งบการเงิน คุณจะดูกำไรดูที่ไหนก็ต้องดูที่งบการเงินนะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่สามคือเจ้าหนี้เอ้ากลุ่มคนที่สี่คือ สรรพากรนะภาครัฐในที่นี้คือสรรพากร สรรพากรดูงบการเงินไปเพื่ออะไร เก็บภาษีอ้าวแล้วภาษีมันเกี่ยวอะไรกับงบการเงิน เผอิญเรายังไม่ได้เรียนบทภาษีนะคะเดี๋ยวเราถ้าเราเรียนเราจะรู้ว่าภาษีของธุรกิจเก็บจากกำไร เพราะกำไรก็ดูจากงบการเงิน งั้นทำไมธุรกิจต้องมีบัญชีสองบัญชีอะ เคยได้ยินไหมบัญชีหนึ่งเก็บไว้ ถูกต้องเป็นบัญชีที่ถูกต้องเก็บไว้ดูในกิจการอีกบัญชีหนึ่งเอาไว้ส่งสรรพากร ใช่ป่ะเออมันเป็นอย่างนี้ทุกที่แล้วมันเป็นความจริงเป็นสัจธรรมเพราะอะไรคะ ทุกธุรกิจอยากเสียภาษีน้อยๆจริงไหมเพราะอยากเสียภาษีน้อยๆทำไง ก็ต้องกดกำไรตัวเองให้มันต่ำที่สุด หรือขาดทุนขาดทุนนี่ไม่ต้องเสียเลยในปีไหนถ้าคุณทำธุรกิจแล้วขาดทุนคุณไม่ต้องเสียภาษีนะคะงั้นตัวภาษีคูณเป็นเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราจะได้เรียนนะว่ายอดขายเท่านั้นเท่านี้ คิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่นะคะแต่มันคูณจากกำไรสุทธิ งั้นไม่น่าแปลกใจว่าทำไมธุรกิจถึงบอกเฮ้ยขายไม่ดีนู่นนี่นั่นนะเวลาส่งงบให้สรรพากรถามว่าสรรพากรโง่ไหม ก็ไม่โง่แล้วทำไงอะ สรรพากรมีเป้าในการเก็บภาษีเหมือนกันนะคะว่าอ่ะปีนี้อำเภอเมืองเชียงใหม่ สองพัน ล้าน ใช่ไหมก็มีตัวเลขมาทำไงคะ ส่งงบมามันไม่ถึงอะ แน่นอนภาษีไม่ถึงใช่ไหมผู้ประกอบการก็กดภาษีให้ต่ำที่สุดงั้นมันไม่ถึงเป้าสรรพากรก็ออกตรวจ ร้านค้านี่เกลียดสรรพากรจะตายจริงป่ะ ถ้าใครทำธุรกิจคุณจะรู้นะคะ ขายไม้สรรพากรไปนั่งเลยทั้งวัน มันไม่ได้อยู่วันเดียวด้วยอยู่เป็นอาทิตย์นั่งดูว่าขายได้เท่าไหร่นั่งจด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 เฮ้ยมันไม่เห็นตรงกับที่งบที่ยื่นมาเลยต่างกันโคตรเยอะเลยโดนแล้วโดนเรียกภาษีย้อนหลังนะคะโดนประเมินภาษีใหม่อ่ะดู ทางที่จะทำให้กำไรต่ำเนี่ยคือไปเพิ่มค่าใช้จ่ายใช่ไหม คือมันมีสองทางคือกดยอดขายต่ำๆกับเพิ่มค่าใช้จ่ายสูงๆอ้าวเพิ่มค่าใช้จ่ายบอกโหยจ่ายเงินเดือนพนักงานก็ทำตัวเลขมั่วๆไงมีพนักงานกี่คนทำเงินเดือนเท่านี้เท่านั้นเอาเข้าจริงๆเฮ้ยเป็นแมวทั้งนั้นเลยใช่ไหมใครที่ไหนจะบ้าไปจ่ายแมวเดือนละ แปดพัน อันนั้นมันก็ไม่ตรงละจำนวนคนก็ไม่ตรงเงินเดือนอัตราที่ให้ก็ไม่ตรงนั้นสรรพากรเขาก็ยำตรงนี้หมดนะคะโดยเฉพาะธุรกิจที่ใหญ่ๆเนี่ยที่เขาจะเก็บภาษีได้เยอะๆเคยเห็นสรรพากรไปนับก๋วยเตี๋ยวไหม ชามก๋วยเตี๋ยวอะ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเฮ้ยไอ้ก๋วยเตี๋ยวกับส้มตำนี่ไม่ใช่ยากจนเลยนะ ส้มตำหน้าบ้านครูเนี่ยครูเคยไปถามเขาเนาะว่าขายส้มตำเนี่ยขายได้เท่าไหร่เชื่อไหมไอ้นี่มันตอบแบบ safe safe นะคนขายส้มตำมันไม่ตอบเวอร์หรอกนะบอกขายได้วันละประมาณสามร้อยครก สามร้อยครก ครกละเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ สามสิบอ่ะตีซะว่าสามสิบวันนึงขายได้เก้าพัน เก้าพันบาท คูณไปดิ เอาตีซะว่าทุนครึ่งนึงแล้วกันเนาะเออ ก็ได้วันละได้วันละห้าพันซึ่งจริงแล้วทุนไม่ถึงครึ่งอยู่แล้วส้มตำเนี่ย นะคะเส้นมะละกอ มะเขือเทศนิดนึง กุ้งแห้งถูกๆไม่ต้องดีมากใช่ป่ะถั่วฝักยาวมันจะต้นทุนเท่าไหร่เชียว แล้วพวกนี้มันซื้อมาทีละเยอะๆจริงป่ะคะ งั้นเอาตีซะว่าวันละห้าพันห้าสาม สิบห้า เดือนหนึ่งแสนห้า เพราะฉะนั้นผู้นี้เสียภาษีไหมคะเสียภาษีจากยังไงก็ประเมินตัวเองสรรพากรก็เข้ามานับนะคะว่าตำได้กี่ครกมันดูเลยเท่าไหร่แสนห้านี่ไม่น้อยนะถูกไหมคะเยอะกว่าเยอะกว่าคนจบปริญญาเอกไม่รู้กี่เท่าคุณ นี่ไปขายส้มตำดีกว่านะ จบปริญญาเอกได้เงินเดือน สองหมื่นสี่ร้อย อ่ะ เงินเดือนนะคะแล้วไอ้ส้มตำนี่รับสดทุกทุกวันใช่ไหมมีใครมาซื้อส้มตำแปะมีไหม สิ้นเดือนจ่ายไม่มีแต่ผู้ที่ทำงานกินเงินเดือนอย่างเราเนี่ยสิ้นเดือนได้ไหมคะคุณรอไส้แห้งไปก่อนสามสิบวัน มีความสุขอยู่วันเดียวพอได้ปุ๊บจ่ายบัตรเครดิตหมด ส้มตำไม่ต้องทำอะไรนี่จริงป่ะแต่งตัวสวยก็ไม่ต้องแต่ง ทำเมคอัพก็ไม่ต้องทำสีผมก็ไม่ต้องทำอะไรก็ไม่ต้องทำสักอย่างนั้นต้นทุนทางสังคมก็ต่ำอีกต่างหากใช่ไหม ดูลูกน้องสิแต่งงานใส่ซองว่าจะมีใครมาไม่ต้องมีภาษีสังคมเลยรับแคชชี่เต็มๆทุกวัน นะคะเพราะฉะนั้นวิชานี้ก็เลยเป็นวิชาที่พยายาม drive ให้พวกเราเนี่ยมีความอยากจะเป็นผู้ประกอบการ นะเพราะฉะนั้นหลายคนที่บอกเอ้ยเรียนวิชานี้แล้วรู้สึกไม่อยากเป็นลูกจ้างก็มีนะคะซึ่งครูบอกว่ารุ่นเราเนี่ยจบไปเนี่ยครูว่าครึ่งครึ่งอ่ะตกงานครึ่งนึงหางานทำได้ครึ่งนึงเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งที่เขาบอกลองดูสิสตาร์ทเงินเดือนสตาร์ทปริญญาตรีเท่าไหร่ถ้าเราไปเป็นลูกจ้างเขาตอนนี้ เท่าไหร่อ่ะ ไม่ต้องเป็นวิศวะเป็นแบบสายเหมือนพวกเราปกติเนี่ย มนุษย์สังคมเนี่ยฮะ หมื่นห้านี่ไม่ได้หรอกนะจ๊ะไม่ได้ แปดพันจะใช้พอไหมทุกวันนี้ยังไม่พอเลยแปดพันจริงป่ะ เออเพราะฉะนั้นแปดพันจะไปพออะไรนั้นหลายคนถึงบอกเฮ้ยขอเป็นผู้ประกอบการดีกว่าใช่ไหม มันแปดพันกี่ชาตินะถึงจะสมมติว่าบ้านไม่มีคือพ่อแม่ไม่ช่วยนะกี่ชาติคุณจะมีรถยนต์ขับสักคันหนึ่งคุณเงินเดือนแปดพันเนี่ย ฮะ ไม่ได้หรอก แล้วก็ถ้าทุกวันนี้ไม่สนใจอะไรเลยนะเช่นอ่ะอันต่อไปเอาเนี่ยนักลงทุนจะได้โยงให้เราเห็นว่านักลงทุนเนี่ยเขามอง เขาอ่านงบการเงินใครที่ยังเล่นโทรศัพท์อยู่นะคะกรุณาวางนะไม่งั้นกูจะไล่ออกห้องจริงนะ นักลงทุนเนี่ยเขาอ่านงบการเงินจริงๆครูเป็นคนใจดีนะ หาว่าดุแต่เป็นคนทนไม่ได้เฉยน่ารำคาญลองมาอยู่ตรงนี้ดิแล้วเห็นเล่นตลอดแล้วไม่รู้จักหยุดเนี่ยมันรำคาญสายตานะสักวันหนึ่งกลับมาเป็นอาจารย์แล้วจะรู้ว่าเออที่อาจารย์บ่นเราเนี่ยเพราะอะไรนะจริงๆแล้วครูไม่ใช่คนดุนะคะคราวนี้นักลงทุนเนี่ย ทำไมต้องดูงบการเงิน นี่มีใครสนใจเล่นหุ้นมั่ง สนใจข้อมูลข่าวสารบ้านเมืองบ้างเอาสักนิดนึงอย่างเงี้ย มีไหม ดูไหมว่าเฮ้ยไอตัวที่มันวิ่งเขียวๆแดงๆในทีวีนั้นมันคืออะไร เคยสนใจไหม ดูจะวิ่งก็วิ่งไปเปิดเจอมาก็เปลี่ยนช่อง เคยคิดไหมจริงๆแล้วอย่างที่บอกนะคะเวลาเรามีน้อยเดียวเองนะอีกหน่อยคุณจบไปแล้วคุณจะต้องใช้ชีวิตด้วยตัวเองงั้นถ้าคุณไม่สนใจอีประเด็นพวกนี้นะ จะบอกว่ามันช้าเกินไปที่จะเริ่มต้นละงั้นตอนนี้เนี่ย ไอ้เรื่องพวกนี้ควรจะใส่ใจนะงั้นครูถามว่าถ้าเรามีเงินรับเงินเดือน แปดพัน ทำยังไงจะมีรถสักคันหรือมีบ้านหลังละสามล้านสี่ล้านหนึ่งหลังทำไง จะมีได้ไหมคะ แปดพัน เนี่ย ไม่มีทางได้เลยโอ้หนูเก็บเดือนละห้าร้อย เก็บไปเดือนละห้าร้อย ปีนึงได้เท่าไหร่สองห้าหกพันโอ้ชาตินึงกว่าจะได้เนี่ยนะไม่มีทางเลยแล้วทำยังไงอ่ะ ถ้าเรายังเฉยๆไม่ต้องอะไรก็ได้นะ มันมันช้าไปจริงๆในการที่จะเริ่มต้นนะคะงั้น ถ้าเราใส่ใจนะเราจะรู้ว่าเอาสมมติเอาคุณแค่เอาเงินไปฝากธนาคารทุกวันนี้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ไม่รู้เลย เพราะว่าแม่ให้ปุ๊บถอนหมดไม่ทันจะไปตีดอกเบี้ยลงไปเลย ใช่ไหม เอาดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ สมมุติ สองเปอร์เซ็นต์ ถามว่าแค่เอาเงินไปฝากธนาคารคุณก็ขาดทุนแล้วรู้จักอัตราเงินเฟ้อไหม อัตราเงินเฟ้อกี่เปอร์เซ็นต์ รู้จักอัตราเงินเฟ้อไหมบางคนอาจจะไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำอัตราเงินเฟ้อคืออะไรอ่ะ เมื่อสามปีที่แล้วคุณเคยกินก๋วยเตี๋ยวชามละยี่สิบบาทเนี่ย เคยไหม ถามว่าตอนนี้คุณหาก๋วยเตี๋ยวชามละยี่สิบเนี่ย หายากนะ งั้นก๋วยเตี๋ยวตอนนี้สตาร์ทที่สามสิบบาท ใช่ไหมคะสามสิบ สามสิบห้าด้วยซ้ำส่วนเพิ่มตรงนี้คืออัตราเงินเฟ้อคือค่าเงินของเราเนี่ยมีค่าลดลง จริงไหม งั้นจากยี่สิบเคยกินก๋วยเตี๋ยวได้ตอนนี้ไม่ได้นะคะงั้นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ เมืองไทยอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะคะตัวอัตราเงินเฟ้อเพราะฉะนั้นคุณต่อปีนะคุณเอาเงินไปฝากธนาคาร ได้สอง ขาดทุนไหม ขาดทุนดิก็เงินเฟ้อมันคุณจะวิ่งไม่ทันเงินเฟ้อเลยนะคะเพราะเงินเฟ้อมันวิ่งไป ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่คุณได้ผลตอบแทนจากการฝากเงินอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ ยิ่งมีเหลืออยู่ห้าร้อยเนี่ยต่อเดือน แล้วมัน สองเปอร์เซ็นต์ กี่ชาติจะคุณจะได้ดอกเบี้ยมันไม่มีทางถูกไหมงั้นทำยังไงนะก็ต้องรู้จักหาข้อมูลได้แล้วนะคะว่าเออในโลกของความเป็นจริงเนี่ยที่คุณจะต้องออกไปเผชิญเนี่ย เขาทำยังไงเขาใช้ชีวิตยังไงนะคะเขามีแนวทางยังไงในการบริหารการเงินงั้นอย่างที่ครูบอกเนี่ยถ้าคุณยังไม่สตาร์ทว่าคุณบันทึกเนี่ยแค่นี้ก็แย่ละ นะหัดเริ่มต้นดูซิว่าจะทำยังไงได้บ้างอีกทางหนึ่งที่เขาทำกันคือการลงทุนนะเพราะฉะนั้นนักลงทุนที่เขาซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาดูอะไรเขาดูยังไงทำไมถึงซื้อบริษัทนี้ทำไมไม่ซื้อบริษัทนั้น ก็ดูจากงบการเงินนั่นแหละ มันก็มีสองส่วนนะส่วนแมงเม่ากลุ่มหนึ่งก็คือไม่รู้จักอะงบการเงินคืออะไรเขาซื้ออะไรก็ซื้อตามตุ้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 มเขากำลังปั่นอะไรก็เฮ้ยปั่นก็ซื้อตามเขากับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มคนที่มีความรู้คุณก็ดูพื้นฐานดูผลตอบแทนดูงบการเงินอะเช่นปตท ปตทเข้าตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้หุ้นปตทกี่บาทอะ มีใครดูมั่ง เกือบสามร้อยนะคะ ในขณะที่ปตท.เข้าตลาดวันแรกเดือนธันวาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เข้าตลาดตอนนั้น สามสิบห้า บาท ราคาหุ้นเนี่ย สามสิบห้า บาท มาถึงวันนี้ขึ้นกี่เท่า จาก สามสิบห้า ขึ้นไปสาม ขึ้นไปเกือบ สี่ร้อย บาทด้วยซ้ำที่มันเพิ่งลงมานะคะ ครูเนี่ยจะเล่าให้ฟังนะว่าสมัยครูเรียนจบ ครูก็สนใจศึกษาเลยนะ สมัยนั้นตอนปี สี่สี่ เนี่ยครูก็ทำงานได้สัก สาม ปี สี่ ปีนะคะ ครูจบปี สี่สิบ ครูก็ซื้อนะ หุ้นปตท.ตอนนั้นเนี่ย สามสิบห้า บาท ซื้อได้ ห้าพันห้าร้อย หุ้น ใช้เงินแสนห้าเองนะ ณ ตอนนั้น ถึงตอนนี้เนี่ย เงินแสนห้าเมื่อ สิบ ปีนะคะ มาถึงตอนนี้เนี่ย เป็นเกือบ สอง ล้านได้เลย ก็จากหุ้นปตท.เนี่ย ห้าพันห้าร้อย หุ้น คูณ สามร้อย เกือบ สี่ร้อย สามร้อย กว่าบาทนะคะ งั้นเห็นไหม ถ้าคุณฉลาดแล้วรู้จักหาหนทาง คุณสามารถที่จะหาผลตอบแทนจากการลงทุนส่วนนี้ได้ แต่ไม่ใช่นะคะ ครูก็ขายไปตั้งแต่ สามสิบแปด บาทแล้วนะ เดี๋ยวจะหาว่า โอ้โห อาจารย์รวยจัง ไม่ใช่นะ พอซื้อ สามสิบห้า พอมันขึ้นขึ้นขึ้นก็ ด้วยความที่อันนั้นตอนนั้นไม่ได้ถือว่าตัวเองเป็นนักลงทุนไง ซื้อเก็งกำไร ถูกไหม ไม่ได้แบบถือยาว เพื่อนครูที่ซื้อล็อตเดียวกันนะ แล้วเขาไปเมืองนอกนะ มันยังไม่ขายเลย รวยเลย จากเงินแสนห้าตอนนี้ซื้อซื้อเบนซ์เกือบได้แล้ว แล้วก็ทิ้งไว้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือช่องทางที่ง่ายๆเลย แล้วไม่มีความเสี่ยง ทำไมคนบอกซื้อหุ้นมีความเสี่ยง ก็เพราะซื้อหุ้นไม่ถูกบริษัทไง แต่ถ้าคุณดูปตท.คุณดูผลการดำเนินงาน ปตท.ไม่เคยขาดทุนนะคะ แล้วแทบจะผูกขาด ดูบรรทัดสุดท้ายของปตท.สิ กี่พันล้าน ตัวกำไรสุทธิ ซื้อปตท.โอ้โห ปตท.เจ๊งนี่ก็ว่าก็ประเทศไทยก็แย่แล้วล่ะ งั้นอย่างซื้ออย่างเงี้ย มันไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรเท่าไหร่ ถ้าคุณรู้จักดู อ่านงบการเงินให้เป็น อ้าว อย่างดูแบงก์กรุงเทพเงี้ย จะซื้อหุ้นสถาบันการเงินหนึ่งตัว ซื้อได้เลย คุณอยากซื้อณวันนี้นะ ลองเล่นๆก็ได้ ลองเคาะดูว่าวันนี้คุณตัดสินใจซื้อหุ้นแบงก์กรุงเทพร้อยกว่าบาท คุณท้าเลยทิ้งไว้หนึ่งปีนะ มันโอเค มันอาจจะมีสวิงขึ้นสวิงลงถูกไหม ในระหว่างปี แต่สิ้นปีอีกปีนึงนะ ลองไปดูปีห้า สิ้นปีห้าห้า เงินร้อยบาทคุณเนี่ย ขึ้นไปไม่ต่ำกว่าร้อยห้าสิบบาทนะคะ เพราะฉะนั้นผลตอบแทนคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี กับคุณเอาไปฝากเงิน สองเปอร์เซ็นต์ มันคนละเรื่องนะ งั้นใครจะให้ความรู้ได้ ก็คือก็ต้องอ่านหนังสือล่ะ ต้องหาที่อ่านนะคะ หาที่เรียน เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่จะสอนพวกเรา งั้นนักลงทุนเขาก็ตัดสินใจการซื้อหุ้นจากการอ่านงบการเงินนะคะ อ่ะ กลุ่มต่อไปคือกลุ่มพนักงานในองค์กร จะได้รู้นะว่าชีวิตเราเฉื่อยแฉะอีกไม่ได้อีกแล้ว จริงๆ เอาถามภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยเวลาถามภาษาอังกฤษนักศึกษานะ คำง่ายๆค่าใช้จ่ายคืออะไรยังไม่รู้จักเลยจะบอกให้ว่าเด็กเดี๋ยวนี้คำว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยตอบได้แต่ปสามแล้ว จริง ที่รู้เพราะอะไรเพราะครูสอนเราครูสอนลูกตัวเอง ลูกอยู่ปหนึ่งเด็กปหนึ่งคำศัพท์เดี๋ยวนี้นี่ ครูก็เทียบได้ว่าเราศัพท์เราเนี่ยเท่ากับเด็กปสามเอางี้ ศัพท์เด็กมหาลัยเนี่ยได้เท่าเด็กปสามนะไม่นับคนเก่งๆนะเอาเฉลี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ย เพราะอะไรเด็กสมัยนี้ผูกประโยคได้หมดแล้ว อ่านโจทย์ภาษาอังกฤษคือขนาดเด็กลูกครูเนี่ยเรียนโปรแกรมไทยนะไม่ได้เรียน อี พี นะคะไม่ได้เรียน English Program นะเรียนหลักสูตรไทยแต่เขาเรียนสามวิชาหลักเด็กเดี๋ยวนี้โรงเรียนดังๆเรียนมงฟอร์นี่แหละไม่ได้ดังหรอกนะเรียนสามวิชาหลักเป็นภาษาอังกฤษนะปหนึ่งเนี่ยเด็กจะต้องอ่านโจทย์ ภาษาอังกฤษเลขได้เช่นโจทย์มา share twenty apples to four groups how many piece how many apple in each group เราทำโจทย์นี้ได้ชั้นไหนล่ะ นะ เออ เด็กปหนึ่งทำได้แล้วนะ plus minus divide ทำได้หมด นะคนละเรื่องกับเราเพราะฉะนั้นถ้าเรายังอยู่เฉยๆนะอันนี้เปรียบเทียบกับเด็กประถมเลยนะเด็กรุ่นใหม่มันแซงเราแน่นอน ทุกอย่างงานทุกอย่างเป็น project approach หมด เอาเอาวัดเอาสื่อการสอนให้ง่ายๆครูเคยเอาลูกอยู่ปหนึ่งนะมานั่งฟัง sit in สอนอยู่คลาสหนึ่ง เลิกห้องมันบอกมาม่าโปรเจคเตอร์มาม่าเนี่ยเชยจังเลยนะ บอกทำไมอ่ะ โปรเจคเตอร์ที่โรงเรียนเนี่ยเขาเป็น Active Board ของวงฟอร์ดนะคะใช้ Active Board บอร์ดละสองแสนเฉพาะอีโปรเจคเตอร์นี่นะทำไงล่ะสมมุติครูต้องการที่จะขยายความว่าสาธารณชนพิจารณาความรับผิดชอบต่อสังคมครูก็จะเอามือตบป้งอย่างเงี้ย มันก็ให้เนื้อความเลยคือมันเปลี่ยนได้เลย Active ก็คือคุณ touch ตรงสกรีนเนี่ย หรือครูกำลังจะสอนเรื่องอินเทอร์เน็ตครูก็พิมพ์ w w w ปั๊บปั๊บปั๊บขึ้นเลยครูจะคลิก enter ครูตบตรงนี้ได้เลยมันสามารถที่จะ ตอบรับตอบสนองนี้ได้หมดเลยครูจะสอนสิบบวกห้าเท่ากับครูจะเฉลยสิบห้าครูก็ตบโป้งสิบห้ามันก็ออกสิบห้าเลย นะคะนั่นสื่อการเรียนนี้คนละเรื่องกับเราละ นะครูเตี้ยๆก็ใช้ไม้เขี่ยเอาจนกลัวกลัวหาว่าว่าไม่ถึงเขามีตัวตบก็คือมันก็ active ได้เลยนะคะการบ้านทุกอย่างเป็น project based หมดเอาอย่างเช่นง่ายๆเลย อาทิตย์ที่แล้วมาเรียนเรื่องดิน ดินรุ่นเราทำไง นักเรียนดินมีสามแบบใช่ไหมดินเหนียวดินร่วนดินทราย ดินเวลาครูก็จะสอนจำไว้นะดินเหนียวเหมาะแก่การ เอาไปปั้นอะไรว่าไปดินร่วนเหมาะแก่การปลูกก็ว่าไป ใช่ไหมแล้วเราก็ท่องมาตลอดจะรู้ไหมดินเหนียวเป็นยังไง จับแล้วมันทดลองยังไงไม่เลยเด็กเดี๋ยวนี้คือเป็น project approach คือให้ไปหาวิธี ค้นพบความแตกต่างระหว่างดินสามประเภทนี้ พร้อมทั้งอธิบายการออกแบบการทดลองวิชาวิทยาศาสตร์นะคะป หนึ่ง ออกแบบการทดลองเพื่อที่หาเหตุผลมาอธิบายความแตกต่างของดินสามประเภท โอ้โห ถ้าแม่ไม่มีความรู้นี่ตายเลย แม่ขายครัวอยู่กาดนี่ทำไงอ่ะ ใช่ไหม อ่ะเผอิญเออ ถ้าโชคดีไปแม่ไม่ได้ขายครัวอยู่กาดก็ยังสอนลูกได้ว่า ทำยังไง มันก็ต้องคิดว่าเออ งั้นเอาออกแบบการทดลองคือเราเอาน้ำเทลงไป เพราะฉะนั้นต้องจับเวลาอีก เพราะครูแบบเล่นแบบให้อธิบายไง เราก็ต้องมี indicator ให้ลูกใช่ไหมว่าดินเหนียวน้ำจะหมดในเวลาเท่าไหร่ ดินร่วนดินทรายแล้วอธิบายว่าการอุ้มน้ำโอ้โห ต้องสรุปผลการทดลองก็เหนื่อย เพราะฉะนั้นรุ่นเรานี่ เด็กรุ่นสมัยใหม่เนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยแซงรุ่นเราหมดหมดนะคะ คุณเขียนคำว่าอย่าง dictation เนี่ยมันเขียนทุกวันอะ เขียนตามคำบอกอะ ใบไม้หนึ่งใบมาวันแรก one leaf เอ่อ one leaf อีกวันหนึ่งมาปหนึ่งนะ eleven leaves คุณต้องเปลี่ยน F ต้องเปลี่ยน F เป็น V นะ เติม es คุณเปลี่ยน F เป็น V ได้ชั้นไหนเอางี้ จริงป่ะ รุ่นเรานี่ อ่ะ one baby one baby ใช่ไหม twelve คุณเขียน twelve ได้ชั้นไหนเนี่ย ถึงตอนนี้ยังไม่ถูกเลยก็มี จริงป่ะ twelve baby ต้องเปลี่ยน y เป็น i เติม es นี่ dictation เด็กป หนึ่ง นะ โรงเรียนไทยนะ เพราะ อี พี อินเตอร์นี่คุณไม่ต้องพูดถึงคุณแข่งเขาไม่ได้อยู่แล้ว นี่เด็กโรงเรียนไทยนะ คุณยังเขียนเป็นเลย เรียง big red dog คุณเรียนถูกไหม เด็กบางคนยังเรียนไม่ถูกเลยว่าต้องเอา big มาก่อน red เอา red มาก่อน dog นี่เด็กปหนึ่งก็ต้องเรียนให้ถูกละ นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเล่าถึงพยายามไม่สอนทางวิชาการนะ คืออยากให้เราเปิดโลกออกไปสักนิดนึงได้เห็นว่า เฮ้ย โลกปัจจุบันเนี่ยมันไปถึงไหนแล้วนะคะ อันนี้เอาเปรียบเทียบกับเด็กประถมให้มันเห็นชัดๆนี่แหละนะคะ อ่ะ กลุ่มสุด กลุ่มต่อไปคือกลุ่มพนักงานในองค์กรนะคะ ก็การบ้านครูก็สั่งออนไลน์หมดอะ แท็กดูการบ้านออนไลน์นะคะ ว่าวันนี้ชั้นปหนึ่งทับห้ามีการบ้านอะไรบ้างส่งปั๊บ